Power Buy สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง Nikon D5200 กล้อง DSLR Upper Entry Level ที่มีหน้าจอ LCD แบบพับได้ และยังสามารถรองรับอุปกรณ์เสริมเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้อีกด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมมาจากรุ่น D5001 กันบ้าง ใครที่กำลังเล็งๆเจ้า D5200 ไว้อยู่นะครับ ห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาด
Nikon D5200 เป็นกล้อง D-SLR รุ่นที่ 2 ของ Nikon ที่มาพร้อมจอ LCD ที่ Flip ได้ เป็นกล้องที่เหมาะกับคนที่กำลังเริ่มเทิร์นโปร ซึ่ง Nikon D5200 ได้ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไป ใช้งานได้สะดวกทั้งผู้ชายและผู้หญิง รูปลักษณ์ภายนอกก็ตรงตามสไตล์ของ Nikon สำหรับ Nikon D5200 มีจำหน่ายพร้อมชุดเลนส์คิท 18-55 mm VR และมีถึง 3 สีให้เลือกตามชอบทั้งดำ แดง และน้ำตาลบรอนซ์
เดี๋ยวทีนี้เราจะมาแกะกล่อง Nikon D5200 กันนะครับ ว่าด้านในนั้นมีอะไรบ้าง คู่มือการใช้งาน ใบรับประกัน อะแดปเตอร์ชาร์จ แบตเตอรี่ สาย USB cable สายคล้องคอ สาย AV เลนส์ kit พร้อมที่ปิดฝาเลนส์ และนี่ก็เป็นตัว body ที่มีน้ำหนัก 555 กรัม ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ภายในกล่อง Nikon D5200 ครับ
ทีนี้เรามาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกและฟังก์ชันการทำงานของ Nikon D5200 กันนะครับ มาดูที่ด้านหน้าก็จะมีปุ่มเปิดล็อกเลนส์ เมาส์เลนส์ ปุ่มแฟลช ไฟวัดแสง ไฟเตือน self timing ด้านบนตัวกล้องมีปุ่มเปิดปิดตัวกล้อง ปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มบันทึกวิดีโอ ปุ่ม Info ปุ่มชดเชยแสง วงแหวนควบคุมโหมดถ่ายภาพต่างๆ ปุ่มถ่ายภาพต่อเนื่อง hot shoe ไว้เสียบแฟลชภายนอก และลำโพง และที่คล้องสายคล้องกล้อง มาที่ด้านหลังจะเจอจอ LCD 3 นิ้ว ความละเอียด 921,000 พิกเซล แบบ flip ได้ ช่อง Viewfinder ปุ่ม AF AE Lock ต่อมาจะเป็น Rear Dial ที่ใช้หมุนเพื่อปรับเพิ่มลดค่าต่างๆ ปุ่ม Preview ภาพหรือวิดีโอ ปุ่มเมนู ปุ่มลบภาพ ปุ่มซูมเข้าซูมออก มาที่ด้านข้างก็จะมีพอร์ตและซ็อกเก็ตมากมายครับ เช่นช่องเชื่อมต่อ USB ช่องเชื่อมต่อ HDMI และที่มาเพิ่มก็คือช่องต่ออุปกรณ์ Wi-Fi ช่องสำหรับใส่ SD card SDHC card SDXC สำหรับด้านล่างก็จะมีช่องใส่แบตเตอรี่ที่ใส่ขาตั้งกล้อง ทั้งหมดคือลักษณะภายนอกของ Nikon D5200 ครับ ทีนี้เรามาดูสเปคของ Nikon D5200 กันนะครับ เซ็นเซอร์ CMOS ขนาด 23.5 คูณ 15.6 มิลลิเมตร ความละเอียด 24.1 ล้านพิกเซล ชิปประมวลผล EXPEED 3 ใช้ Wi-Fi ควบคุมผ่าน iOS และ Android ได้ ความเร็วชัตเตอร์อยู่ที่ 30 ถึง 1 ส่วน 4,000 วินาทีบลับ ถ่ายภาพต่อเนื่องสูงสุด 3.5 ภาพต่อวินาที ความไวชัตเตอร์สัมพันธ์กับแฟลช1ส่วน 200 วินาที ระบบชดเชยแสง 1ส่วน 3 EV Step บวกลบ 5.0 EV โหมดการโฟกัสมี Contrast Detect Phase Detect Selective Single Point Tracking Single Continuous Face Detection Live View โฟกัส 39 จุด รูปแบบในการบันทึกไฟล์ภาพนิ่ง RAW RAW บวก JPEG JPEG ISO Auto ISO 100 ถึง 6,400 และ boost ได้ถึง 25,600 White Balance มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบตามการใช้งาน อาทิ Auto Incandescent Fluorescent Direct Sunlight Flash Cloudy Shade Preset Manual ระบบบันทึกภาพมี Auto Program Auto with Flexible Program P Shutter Priority Auto S Aperture Priority Auto A Manual M ในส่วนของซีนก็จะมี Night Portrait Pet Portrait Party Indoor ถ่ายวิดีโอ Full HD 1080p 30 เฟรม per sec บันทึกเสียงแบบสเตอริโอ และได้รูปแบบไฟล์ MPEG-4 และ H264
และทั้งหมดนี้ก็คือคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Nikon D5200 กล้อง DSLR ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการถ่ายภาพอย่างจริงจัง และอยากจะได้มุมมองภาพแบบใหม่ๆ ด้วยหน้าจอ LCD แบบ Flip ในราคาที่ไม่แพงมากนัก และยังสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi รองรับรีโมทในการถ่ายภาพระยะไกลได้อีกด้วย ซึ่งถือว่าใครที่กำลังมองหากล้อง DSLR Nikon D5200 ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่ง ใครที่ต้องการสัมผัสและทดลองเล่น คุณสามารถมาทดลองเล่นได้ที่ Power Buy ทุกสาขาสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน Power Buy สวัสดีครับ
Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย